สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำดอกไม้ที่บ้านค่ะวันนี้นะคะเป็นคิวของต้นกัลปพฤกษ์ค่ะนี่ค่ะด้านหลังตรงนี้นะคะสวยมากๆเลยนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดอกไม้ที่บ้านนะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะก็ทั่วสวนนะคะเป็นช่วงหน้าแล้งค่ะแต่ก็มีต้นนี้นี่แหละค่ะที่สวยดังนางฟ้าเลยนะคะงั้นเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเขาด้วยกันเลยนะคะ
ต้นกัลปพฤกษ์ของเรานะคะปลูกมาแล้วลงดินสามปีค่ะปีนี้เป็นปีที่เขาสวยที่สุดเลยค่ะต้นนี้นะคะเป็นพันไม้ยืนต้นขนาดกลางค่ะความสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรต้นนี้นะคะนิยมปลูกตามสวนสาธารณะหรือริมถนนค่ะเราเลือกมาปลูกในบ้านนะคะก็ต้องเลือกที่จะปลูกห่างจากบ้านนิดนึงนะคะระยะปลูกที่เหมาะสมจะอยู่ที่ สี่ถึงเก้า เมตรลำต้นของเขาจะมีเปลือกนอกสีเทาแต่กิ่งก้านพุ่งสู่ด้านบนแบบไม่ค่อยเป็นระเบียบค่ะใบจะออกเป็นแผงมีใบย่อยประมาณ ห้าถึงหก คู่ออกเรียงตรงกันตามก้านใบเป็นคู่ๆค่ะการดูแลก็ง่ายแสนง่ายค่ะต้นนี้นะคะต้องการแสงแดดจัดมากนะคะต้องปลูกกลางแจ้งนะคะถึงจะสวยแบบนี้ค่ะน้ำนะคะต้องการน้อยมากๆเลยค่ะตอนปลูกใหม่ๆนะคะสามารถให้น้ำ เจ็ดถึงสิบ วันต่อครั้งนะคะเขาชอบดินร่วนซุยนะคะหรือดินปนทรายค่ะถ้าอยากให้ปุ๋ยนะคะก็ให้ปุ๋ยคอกก็ได้นะคะใส่ปีละ สามถึงสี่ ครั้งนะคะแต่ของเรานะคะขอสารภาพนะคะไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยค่ะยังสวยได้ขนาดนี้เลยค่ะตั้งแต่เลี้ยงมาไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโรคเลยค่ะเป็นไม้ที่ทนโรคพอสมควรขยายพันธุ์ได้ด้วยการเพาะเมล็ดหรือการตอนนะคะแต่วิธีที่นิยมและได้ผลดีคือการเพาะเมล็ดค่ะอยากแนะนำให้คนที่กำลังมองหาต้นไม้นะคะที่ออกดอกสวยหน้าร้อนนะคะลองปลูกต้นกัลปพฤกษ์ดูค่ะคุ้มค่าจริงๆเลยนะคะเขาจะออกดอกช่วงประมาณเดือนกุมภาถึงเดือนเมษายนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะต้นกัลปพฤกษ์ที่บ้านเรานะคะรอมาสามปีนะคะคุ้มค่าการรอคอยมากๆเลยนะคะเผื่อใครที่ดูแล้วนะคะชอบนะคะลองหามาปลูกที่บ้านได้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีต้นไม้ต้นไหนที่บ้านนะคะบานเยอะๆแบบนี้อีกนะคะเดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ